รายการ Safe Save Drive ในวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 ออกอากาศทางคลื่น FM 101 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk อีซูซุเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก New Isuzu D-Max Unlock Your Potential โตโยต้า เปิดตัว ยาริส ครอส ขุมพลังไฮบริด 1.5 ลิตร เปลี่ยนมาใช้แบตลิเธียมไอออน ความปลอดภัยแน่น ราคาเริ่ม 789,000 บาท ถึง 899,000 บาท ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่าน ร่วมย้อนรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์คุณอัฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ